อ้าวสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะผสมปุ๋ยอะไปฉีดพ่นปาล์มเจ็ดปีกัน ก็ น้ำยี่สิบลิตรอะจะใส่สิบสอง สิบเอ็ด ห้า หนึ่งร้อยซีซี น้ำสีเหลืองนะ แล้วก็ สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อยซีซี บวกกันนะ อ่ามันมีอะไรบ้าง ก็ อ่าปุ๋ยเหลวอะต้องต้องมีฮะ เอ็น พี เค สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ ธาตุอาหารรองแมกนีเซียมกำมะถัน ปริมาณธาตุอาหารเสริมตัวนี้คือตัวสำคัญนะก็คือเอามาทำการคีเลตก็คือ Fe Mn Cu Zn สี่ตัวนี้ก็ ใช้ในการห่อหุ้มธาตุธาตุหลัก เพื่อทำให้ปุ๋ยมีประจุเดียวกันก็คือประจุบวก ทำให้เนื้อปุ๋ยไม่ไม่เกาะกลุ่มกันกระจายตัวได้ดี ขั้วบวกกับขั้วบวก จะผลักกันนะ พืชสามารถนำมาใช้ได้เร็วพื้นผิวพืชจะมีประจุลบอยู่นะฮะ ต่างขั้วกันจะเกาะกัน และที่สำคัญก็คือ หน้าที่ของจุลธาตุสี่ตัวนี้ก็คือ ใช้ในช่วยในการสังเคราะห์แสงอยู่แล้วสามารถทำให้พืชสามารถสังเคราะห์อาหารได้เร็ว ใส่อย่างละร้อยซีซี ต่อน้ำยี่สิบ อ่าเดี๋ยวจะทำการฉีดพ่นกันนะฮะ